จะเป็นชิ้นละ5 บาท 20 บาท 30 บาทแล้วแต่จะเอาถ้วยเท่าไหร่
ข้าวปุ้นน้ำแจ่ว
ภาษาพื้นบ้านเรียกข้าวปุ้นน้ำเจียว
ข้าวปุ้นน้ำแจ่ว มันจะเป็นน้ำซุป
แต่ว่าถ้า
น้ำซุปนี่เป็นต้มซุปธรรมดาเรานี้ใช่ไหมคะ
น้ำซุป ค่ะต้มซุปธรรมดาเครื่องปรุงรสมีกระดูกหมู
โอ้แต่ว่ามี
กระดูกหมู
ใส่ขาด้วยเนาะ
ค่ะใส่ข่าใส่รากผักชีใส่อะไรเนี่ยพวกนี้น้ำซุปเราจะต้มแต่พวกหมู
อ๋อมีกระดูกหมู
เครื่องในเราจะต้มข้างนอกนี่ไง
อ๋อ เวลาปรุงก็คือ
ปรุงเหมือนก๋วยเตี๋ยว
อันนี้เส้นขนมจีนปรุงเหมือนก๋วยเตี๋ยว
นี่จะเป็นอย่างนี้ เนี่ยมันจะเป็นน้ำซุปแบบนี้เฉยๆบางคนเขาไม่ทานเครื่องในไงเลือดนี่เราก็จะต้มข้างนอก
อ๋อ โอเค
เนี่ย
อาหารพื้นบ้าน
ของคนเชียงคานเนี่ย
ของคนเชียงคานแต่ว่ามันต้นตำรับมาจากลาวใช่ไหมคะ
เมื่อก่อนไปมากันได้ไงมันเพิ่งมาแบ่งเขต
อ๋อไปมากันได้มันก็คือที่เดียวกันนั่นแหละเนาะ
ที่เดียวกัน
ผมเท่าไหร่ครับ
50 บาทค่ะ
อยากกินอะไรก็ใส่เป็นชิ้นเป็นชิ้นไปอย่างนี้นะคะ
มีกล่องให้กินนะคะ น้ำดื่มข้างหลัง ปรุงเหมือนก๋วยเตี๋ยวที่สุดคือน้ำจิ้มแจ่วตัวนี้ถ้าไม่ชอบพริกป่น